อย่าลืมกด subscribe ให้ถึงหนึ่งหมื่น sub สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาซื้อกล้องตัวแรกของเรากันค่ะ ฉลองผู้ติดตาม หนึ่งพัน subscribe ค่ะ ว้าว Laaon Channel ต้องขอบพระคุณคนที่ติดตามเราด้วยนะคะละอ่อนจะตั้งใจทำคลิปสนุกสนุกฮาๆให้ทุกคนได้ดูและกดติดตามกันนะคะ แล้ววันนี้คุณแม่จะเลือกกล้องรุ่นไหนกันดีคะทุกคนสำหรับมือใหม่อย่างเราต้องให้พี่พนักงานช่วยแล้วค่ะทุกคน พี่คนขายแนะนำรุ่นนี้ค่ะ Gopho เก้า และ Gopho สิบ พี่เขาบอกว่าฟังก์ชันการทำงานก็คล้ายๆกันค่ะ ความละเอียดของภาพจะแตกต่างกันนิดหน่อยค่ะ Gopho เก้า จะมีความละเอียดถึง ห้า เค ค่ะ ส่วน GoPro ความละเอียดจะอยู่ที่ ห้าจุดสาม เค ค่ะ ส่วนรายละเอียดฟังก์ชันอื่นๆ เพื่อนๆลองไปศึกษากันได้นะคะ สรุปคุณแม่เลือกรุ่นนี้ค่ะ Gopho เก้า Max ค่ะ คุณแม่เลือกกล้องที่มีน้ำหนักเบาพกพาได้สะดวก ขนาดกระทัดรัดพอดีกับการใช้งานค่ะ แถมจอภาพยังเป็น touch screen แถมยังมีช่องมองภาพด้านหน้าทำให้คุณแม่เห็นภาพได้ชัดเจน สรุปคือใช้งานง่ายมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่พนักงานเปิดให้เราดูเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ว้าวกล้องตัวแรกของเรามาแล้วค่ะ
ได้ วิธีแกะครับ ด้านนี้เราอย่าไปแกะนะ อ่า ด้านนี้ก็จะเป็นตัวที่ระบายอากาศให้เรา ระบายน้ำอะไรเงี้ย ถ้าเกิดสมมติลงน้ำไปนะครับ เวลาแกะลูกค้าต้องมาฝั่งนี้นะครับ ดึงออกมาให้ไม่เห็นสีแดง นิดนึงนะครับ แล้วก็นิดหนึ่งแค่นี้เอง
ใส่แบตเหรอคะ
ใช่ครับ ใส่แบตเตอรี่และ memory เดี๋ยวนี้ผมใส่ memory ให้เลยนะครับ
โอเค แบตนี้อยู่ได้ชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ครับ จริง ๆ ได้มากกว่านั้นนะ ประมาณชั่วโมงครึ่ง
อืม
ถ้าทางถ้าทาง GoPro เขาการันตีมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับโหมดที่เราใช้งานด้วย <laughs> ผมก็เลยจะกะให้ประมาณชั่วโมงนึง
พี่พนักงานขอกดติดตามเราด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ กดติดตามเราแล้วหรือยัง ชำระเงินกันเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านกันเลยค่ะ
ไปแล้วค่ะทุกคนได้กล้องแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปทำคลิปให้เด็กๆนะคะ บ๊ายบายแล้วเจอ
อย่าลืมกด subscribe กด subscribe กด subscribe ให้นะคะ